อ้าวอาจารย์สุรชัยช่วยคอมเมนต์หน่อยครับอาจารย์ครับ <laughs> นี่นี่คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อการ ทำศัลยกรรมเสริมสวยทางบัญชีหรือเปล่าเนี่ยอ่าฮะ เป็นเป็น cosmetic เอ่อในทางการเงินหรือเปล่าฮะงบการเงิน
ครับ อืมอืม
อ่าฮะ เราไม่ได้บอกเขาว่าไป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 ตกแต่งบัญชีหรืออะไรนะแต่ว่านี่เป็นการทำศัลยกรรมทางการเงินครับ
ครับก็ก็อาจารย์เขาศัลยกรรมมาอาจารย์เขาเป็นหมอศัลเขาก็ชำแหละต่อเลย
อืม อ่าฮะ
คือคือก่อนฟังอาจารย์นี่ก็ดูแล้วท่าทางหน้าตาเขาเริ่มหล่อดีนะ พอพ
<laughs>
อฟังอาจารย์อารักษ์ชำแหละจบผมนึกถึงแฟรงเกนสไตน์เลย
เออ เออฮะ
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่อง คือตัวเลขเนี่ยอาจารย์อารักษ์เขาแม่นมากแล้วเขาชำแหละที่ผมผมฟังแล้วผมก็ต้องเชื่อแกนะ
อืม ครับ
แต่แต่ว่าผมเนี่ยประเมินว่า เป็นจังหวะเวลาที่ที่ใจร้อนไป
อื
คือไอ้เรื่องการประกาศจาก
ม
จากคนที่รับรู้แล้วก็สถานะที่มันเคยย่ำแย่แล้ว วันนี้โควิดรอบสี่มันก็ยังชัดเจนว่าธุรกิจมันยังไม่กลับมา
ครับ
ไอ้การที่จะไปพลิกตัวเลขหรือว่าจะไปปรับอย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
มันมันเป็นจังหวะเวลาที่คนก็ไม่ค่อยเชื่อ
อืม
นะครับโดยเหตุผลใดไม่รู้ล่ะแต่ว่าฟังดูที่อาจารย์อารักษ์ชำแหละในทั้งฝั่งรายได้กับฝั่งค่าใช้จ่ายแล้วก็
ครับ อืม
มันก็ คือมันพอบอกว่ากำไรหมื่นล้านแล้วก็ question ในใจอยู่แล้ว
อ่าฮะครับ
ถ้าคนพอที่จะติดตามข้อมูลตัวเลขเป็นเนี่ยก็จะ
อืม
มันมีอะไรมัน question อ่ะ
ครับ
คือถ้าเกิดเศรษฐกิจมันกลับมาแล้วโควิดหายแล้วการเดินทางเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไอ้กลับมาหมื่นล้านเนี่ยมันไม่ได้เรื่องแปลกใจ
อืม ครับ
แต่ว่าจังหวะเวลามันไม่ใช่เนี่ยพี่กลับมายังไงเนี่ยสังคมก็อาจจะยังไม่ค่อยเชื่อ
เออ
อาจจะมีคำถาม
อืม
อืม
ตามมาเยอะแยะ
ครับ
ก็มันก็เลยจะกลายเป็นว่า เอ่อ พอจังหวะเวลามันไม่ได้เนี่ย
อืม
เอ่อผลผลบวกจากภาพลักษณ์มันก็ยังไม่กลับมา
อืม
กลับทำให้คนสงสัยเข้าไปอีกว่าอ้าวเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ยิ่งเชื่อถือไม่ได้เลยเหรอหรือว่า
ครับ อืม
ตรงไหนที่จะเชื่อถือได้บ้าง
อืมครับ
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อาราแกแม่นเรื่องตัวเลขแกแล้วก็เลยชำแหละมาให้ดู
และ อ่าฮะ
ปกติพวกเราก็จะดูแค่บรรทัดสุดท้ายเป็นหลัก
อืม
นะฮะ อันนี้ก็ก็ก็
ว่า กำไรต่อหุ้นดีขึ้นอ่าฮะ
เออ
ครับอืม
เราก็อยากให้ดีนะพูดถึงการบินไทยเราก็ยังอยากจะให้ดีแล้วก็อยากจะให้กลับมาเป็นสายการบินแห่งชาติแหละ
อืม ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าเวลาทำอะไรในจังหวะนี้มันก็เหมือนกับวันนี้ ย้อนกลับไปประเด็นแรกที่เราเปิดมาก็เรื่องของสบค
อืม ครับ
คือพูดไปตัวเลขคนก็ไม่ค่อยเชื่อละ
ไม่เชื่อครับ
อ่าฮะ ครับ
พอไอ้ความน่าเชื่อถือของการ พูดคุยเนี่ยมันก็เลยมีผลต่อ
อืม
ต่อความ กับเขาเรียกอะไรภาพลักษณ์โดยรวม
อืมอืม
ครับดังนั้นก็ ผมว่าตรงไปตรงมาดีที่สุดอะ ถ้ามันจะกำไรก็กำไรถ้ามันจะขาดทุนก็ขาดทุนถ้ามันเป็น
ครับ อืม
กำไรทางบัญชีด้วยตัวเลขก็ก็บอกได้ไม่เป็นไร
อืม
อืม
ครับ อ่าฮะ
คนตอนนี้ผมว่าสังคมพวกเราเนี่ยแสวงหาของจริง
ใช่ใช่ครับอืม
ทั้งทั้งเรื่องสาธารณสุขทั้งเรื่องธุรกิจ
อืม
เออแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเรื่องแบงก์ชาติอีกก็อย่างเงี้ยก็เราอยากได้ตัวเลขจริงๆ
อืม ครับ ใช่
ข้อมูลจริงๆแล้วเราจะได้มาช่วยกันคิดและทุกคนก็จะได้วางแผนชีวิตได้ถูก
ครับ อ่าฮะ เพราะถ้าไม่พูดความจริงเนี่ยมันไปต่อกันลำบาก
ครับ
ก็คือวางแผนบนบนข้อมูลที่มันเป็นเท็จเนี่ยโอ้โหมันมันเป็นบาปกรรมมากนะเนื่องจาก
ใช่
บางทีมันไม่
กรณีนี้
พี่พี่บ๊วยมันอาจจะไม่ใช่ถึงขั้นข้อมูลเท็จนะแต่เขาเรียกพูดครึ่งเดียว
ครับ ครับ เออฮะ
พูด
อืมพูดครึ่งเดียวพูดครึ่งเดียวอืม
บางส่วนหรือพูดด้านเดียว
อืม
ซึ่งมันควรจะพูดแบบข้อเท็จจริงทั้งหมด
อ่าฮะ อืม
วันนี้มันน่าจะเราเราโหอยู่ในวิกฤตมีความทุกข์ยากขนาดนี้แล้ว
ครับ
เราควรอยู่บนตัวเลขพูดกันตรงๆด้วยความเป็นจริงจะดีกว่า
อืม
ใช่
อ่าฮะครับไอ้ตรงนี้หรือเปล่าครับอาจารย์อารักษ์ครับเออเชิญ
ก็มีตัวเลขหนึ่งที่เป็น ที่เป็นตัวอย่างนะครับพี่บ๊วยไอ้อย่างอย่างอย่างยอดคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
อ่าฮะฮะ ครับ
ยอดคนเสียชีวิตเนี่ยชอบพูดจังเลยคือเอาตัวเลข
อืม
อืม
ตั้งแต่เกิดโควิดแล้วมาเฉลี่ย แล้วก็บอกว่าประเทศเราเนี่ยโอ้ยตายน้อยเมื่อเทียบกับนู่นกับนี่อะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้ดู
อ่าฮะ
at the point วันนี้เนี่ยจำนวนคนที่ติดโควิดของเราวันละ
อืม
สองหมื่น กว่าคนเนี่ยนะครับมันมากกว่าประเทศที่มี
ครับ
ประชากรมากกว่าเราเท่าตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นและญี่ปุ่นก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าคนต่อวันเท่านั้นเอง
อืม อ่าฮะ ครับครับ
ไอ้ตัวเนี้ยไม่มีใครพูดนะครับแล้วก็ยอดเสียชีวิตนะฮะจากจากคนที่ติดเป็นหมื่นเนี่ยเขาเสียชีวิตกันเป็นหลักสิบของเราเสียชีวิตหลักร้อยหลายร้อยละตอนนี้เป็นต้นเนี่ย
อ่า อืม ครับ อืมฮึ ครับ
นี่
อ่าฮะ
ก็คืออะไรที่พี่สุชัยพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือมันมัน
เออ
มันพูดไม่ครบอ่ะนะครับก็คือเอาละไม่เถียงหรอกถ้าคุณถัวเฉลี่ยแบบนี้แต่ในช่วงเวลามันต่างกัน
ครับ
นะครับคุณจะไปเหมารวมแหมเขาเรียกเอาไปถัวเอาไปถัวมันจะได้ดูน้อยๆซึ่งของเราชอบแบบนี้นะครับอะไรที่พูดแล้วเข้าตัวเนี่ยเชื่อสิครับว่าสมมุติว่าเกิดเกิดครึ่งปีแรกมันหนักกว่านี้นะ
อืม อืมฮึ ครับ
ปีหกสามหนักกว่านี้นะเขาก็จะตัดมาพูดเฉพาะช่วงนี้โอ้ช่วงนี้ติดน้อย <laughs> เสียชีวิตน้อย
อืม
<laughs> ช่วงแรกอย่างเงี้ยคือคือเขาก็จะเลือกพูดที่เข้าเข้าเป็นประโยชน์กับตัวซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันมันไม่ถูกต้องมันต้องให้คนเห็นค่าเฉลี่ยเห็นด้วยนะครับแต่ค่าปัจจุบันก็ต้องเห็นนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันเลวร้ายจริงๆติดวันละสองหมื่น
อ่าฮะ อืมฮึ ครับ อืม อ่าฮะ
กว่าคนแล้วคุณจะมาพูดโอ้ยสบายใจได้ยังถัวเฉลี่ยยังน้อยต่อ
อืม
ถ้าให้ถัวเฉลี่ยมันเยอะเมื่อไหร่นี่คือหายนะนะครับกับประเทศนะครับนะเพราะมันจะไปดึงค่าเฉลี่ยมาสูงนี่ก็แปลว่าไอ้ช่วงหลังๆนี่มันจะต้องเยอะมากๆเลย
อ่าฮะ ใช่ อืม
ครับซึ่งมันหายนะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ไม่มีประโยชน์เลยครับตัวเลข average ที่เอามาพูดกันนะครับแล้วก็ให้ดูดีว่ามันน้อยนู่นนี่ไปเมื่อเช้าผมก็ฟังข่าวเนี่ยนะครับ
ใช่ อืม ครับ เออ ฮะ
ไม่มีประโยชน์ครับไม่ต้องไม่ต้องพูดพูดและเสียเวลานะครับ
ครับ อืม อ่าฮะ
แล้วก็บิดเบือนข้อเท็จจริงเอาเอาวันนี้ว่าคุณมีแผนที่จะลด
อืม
ผู้ป่วยหรือลดอะไรลงมาอย่างไรเนี่ยครับ
อืม ครับใช่